สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บูนสามวา ไม่ได้พูดถึงหลวงปู่โต๊ะมานานนะครับ จริงๆหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ก็ยังมีวัตถุผมยังมีวัตถุมงคลอีก นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่รุ่น ที่ ดังมากนักนะครับ เป็นรุ่นที่คนเนี่ยอาจจะลืมเลือนไป นะครับและจริงๆก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ที่น่า เสาะแสวงหาแล้วก็ราคายังไม่ค่อยสูงมากนักนะครับ ก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆว่าเป็นของดีราคาถูกนะครับ หรือว่าราคาไม่สูง ที่หลวงปู่โต๊ะได้ปลุกเสกไว้นะครับ แล้วก็อาจจะมีเหรียญ ลึกลับอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญของใครนะครับ แต่เดาว่า น่าจะใช่ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็คือเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมต่อไปนะครับ วันนี้ก็มี วัตถุมงคลนะครับ หลายหลายแบบของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ลองดูเหรียญนี้ก่อนนะครับ เหรียญนี้ นะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็น ผมก็เพิ่งเคยเห็น นะครับ ว่าเป็นเหรียญ พระนาคปกนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่า เนี่ยนะครับ พระสัง วิมลเถระนะครับ พระสังวรพิมลเถระหลวงปู่โต๊ะนะครับ น่าจะปลุกเสกในงานพระราชทานเพลิง ของ หลวงอินทรักษานะครับ ก็คงเป็น ญาติพี่น้องนะครับ ได้สร้างเป็นที่ระลึก แล้วก็ให้หลวงปู่โต๊ะปลุกเสก ที่ในงาน ของงานศพของงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงอินรักษานะครับ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเหรียญที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกก็จัดทำได้สวยงามดีนะครับ อันนี้ก็ถ้าเจอเราก็สะสมไว้นะครับ คิดว่าราคาคงไม่สูงนะครับนะครับ อันนี้มาดูเหรียญลึกลับนะครับ เหรียญลึกลับ เหรียญเนี่ยผมว่า น่าจะเป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ด เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรครับ ให้ความคิดเห็นมาได้นะครับ ว่าของปลอมไม่น่าจะ ทำได้ขนาดนี้นะครับ ผมว่าเป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดของหลวงปู่โต๊ะแน่ๆนะครับ รูปลักษณะเนี่ยใช่เลยนะครับ หูเหรียญก็ยังมีจุดๆอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับ หูเหรียญ ยังมีเม็ดๆอยู่เลยนะครับ ลักษณะนี้คงจะเป็นอื่นไม่ได้นะครับ คือเหรียญปีหนึ่งเจ็ดหลวงปู่โต๊ะนะครับ แล้วก็รูปลักษณ์ประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่เหรียญ วัดหนังแน่นอนนะครับ ใครคิดเห็นอย่างไรลองให้ความคิดเห็นมาดูนะครับว่า ใช่เหรียญหลวงปู่โต๊ะปีหนึ่งเจ็ดหรือเปล่าอย่างที่ผม ได้คาดคะเนไว้หรือเปล่าเหรียญนี้ผมก็ ฟลุกๆกันนะครับเขาวางอยู่ใน กองเนี่ยนะครับวางอยู่ในพระเหมาบ้าน ก็หลักสิบเท่านั้นเองนะครับผมก็เลยเอามาเก็บมา ตอนนั้นหลวงปู่โต๊ะยังไม่ดังมากถึงขนาดนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช่นะครับเหรียญปีหนึ่งเจ็ด ใช่ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรครับเรา เห็นว่าใช่แล้วก็ลองเก็บมานะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น สมเด็จเนื้อตะกั่วนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ ท่านปลุกเสกให้วัดตะล่อมนะครับ พอดีวัดตะล่อมเนี่ยก็อยู่แถวบ้าน คุณแม่ผมนะครับเป็นชาวสวนตลิ่งชันเนี่ย ทางวัดตะล่อมก็มาขอหลวงปู่ทวดสร้างนะครับเป็นเหรียญ เนื้อ ตะกั่วถ้ำชานะครับเขาบอก แล้วก็เป็นการหล่อแบบโบราณนะครับหล่อแบบเป็นช่อ นะครับด้านหลังเนี่ยจะมีรอยนูนแบบนี้นะครับทุกองค์นะครับ องค์นี้ดูไม่ยากนะครับพระรุ่นนี้มีความคมชัด นะครับถือเป็น ชุด ถือเป็นหนึ่งในสมเด็จเนื้อตะกั่วในชุดเนื้อตะกั่วที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ ผมก็สะสมไปเรื่อยๆก็ได้ถึง ห้าหกองค์นะครับ ปล่อยไปแล้วบ้างนะครับก็ราคาหลัก พันเศษๆเท่านั้นเองนะครับ หรืออาจจะพันต้นแล้วแต่ความสวย นะครับ องค์นี้เคยไปลงหนังสือแล้ว นะครับ ก็เนี่ยครับมีนูนๆเนี่ยจะมี รอยตัดช่อนะครับ เนี่ยรอยตัดช่อนะครับมันเขาจะหล่อเป็นช่อแล้วก็เป็น อันนี้เป็นช่อนะครับเป็นนูนๆเนี่ยก็คือ ตัวที่เขาหล่อ นะครับเป็นช่อชนวนในการหล่อ นะครับก็เหมือนกันทุกองค์นะครับ มีชนวนทุกองค์นะครับพระรุ่นนี้ คราวนี้มาดูเหรียญที่ ถือว่าเป็นเหรียญ หลวงปู่โต๊ะนะครับที่วงการเขา ก็เล่นหากันนะครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่า เหรียญวัดพระธาตุสบฝางนะครับ เป็นเหรียญ หลวงปู่โต๊ะ อีกวัดหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าถือว่าเป็นวัดที่ วงการยอมรับนะครับก็มีวัดบ้านนาน้อย วัดศพฝาง วัดศิลขันธ์ นะครับวัดถ้ำสิงโตทอง และอีกวัดหนึ่งจำไม่ได้นะครับมีประมาณ สี่ห้า วัดนะครับที่ ที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกแล้วก็ได้รับความนิยมนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ ราคาก็อาจจะถูกกว่าของวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะเป็นบล็อก หน้าไม่ลึกนะครับหน้าตาจะตื้นนะครับ ตาจะตื้น ก็มีหลายบล็อกนะครับรุ่นนี้จะมีประมาณสามบล็อก อันนี้เป็นบล็อกสายฝนนะครับ จะเห็นว่าพื้นเหรียญเนี่ยมีสายฝนวิ่งเต็มเลยนะครับ นะครับเส้นเส้น วิ่ง เส้นสายฝนเนี่ยจะวิ่งทั่วเหรียญเลยนะครับ นี่นะฮะ เป็นแนวขนานเนี่ยนะครับเส้นสายฝนเต็มไปหมดเลย บล็อกหน้าท่านจะเป็นอย่างนั้นเองนะครับแล้วก็มีรอยขีดที่หอหีบนะครับเส้นสายฝนจะสาด เต็มเหรียญเลยนะครับ มี ในซอกต่างๆก็มีนะครับ นะครับนี่นะเส้นสายฝนนะครับเป็นพื้นเหรียญเนี่ยสาดเต็มเหรียญเลยนะครับ ก็ดูไม่ยากนะครับแล้วก็ หน้าผากท่านก็จะมี เหมือน รอยขรุขระขรุขระนะครับ นะครับเส้นสายฝนเนี่ยสาดเต็มเหรียญ นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็หน้าตาท่านเป็นอย่างนี้นะครับ จะไม่ลึก องค์ที่หน้าลึกก็ก็มีอีกบล็อกหนึ่งนะครับเป็นบล็อกหน้าลึก แล้วก็มีต่อโค้ดด้วยนะครับต่อโค้ดสอเสือ นะครับบางองค์ต่อสามโค้ดก็มีนะครับ อันนี้เป็นบล็อกสายฝนนะครับ อันนี้ก็ดูคลาสสิกดีนะครับ ตรงหลังพระธาตุนะครับบูรณะพระธาตุสบฝาง วัดพระธาตุสบฝางเนี่ยเป็นวัดที่หลวงปู่โต๊ะเคยไป ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่นนะครับ ท่านก็เห็นว่าวัดเนี่ยมีความ ชำรุดทรุดโทรมก็เลย อันนี้เป็นคอหูเหรียญนะครับจะเป็น ลักษณะนี้นะครับ นะครับคอหูเหรียญก็เป็นลักษณะนี้ จะไม่เรียบนะครับจะเป็น มีความขรุขระ นะครับมีเส้นสายเยอะแยะเลยนะครับเส้นเสี้ยนเต็มไปหมดเลยนะครับเส้น แล้วก็มี ขี้กลากนิดหน่อยนะครับ เส้นเสี้ยนขึ้นเต็มเลยนะครับ แล้วก็ ตรงเจดีย์ก็จะมีเส้น นะครับ เส้นประมาณนี้นะครับมีเส้นซ้อน โอ้โห นะครับขอบเหรียญก็ตึงนะครับ เป็นสันตึงแล้วก็มี รอยกระแทกนะครับ เนี่ยมีเส้น มีเส้นจากเจดีย์ลงมาด้วยนะครับ เนี่ยนะแล้วมีจุดแล้วก็มีเส้นต่อลงมานะครับ แล้วก็มีเนี่ยนะครับเส้น เส้นขีดขีดเนี่ยนะครับ แล้วก็นี่ฮะใต้ฐานเนี่ยจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับหนา แล้วก็มีเส้นใต้ฐานเจดีย์เนี่ยอันนี้เป็นจุดที่ ที่สำคัญที่ควรจะให้ความสนใจแล้วก็เป็นจุดสังเกตสำคัญนะครับ ใต้ฐาน ใต้ฐานพระเจดีย์ เพราะว่าใต้ฐานอย่างเงี้ยของถอดจะทำไม่ได้ โฟกัสเนี่ย นี่นะครับ ใต้ฐานเจดีย์นะฮะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขอบตัดนะครับขอบข้าง ขอบข้างก็จะมีขีดขีดนะครับ ตัดฉีกเหมือนกัน ฉีกก็ไม่เท่ากันนะครับ ฉีกมากฉีกน้อยไม่เท่ากันตรง สามนาฬิกา นะครับจะเป็น ขีดค่อนข้างที่จะชัด นะครับ ข้างหูเนี่ยนะครับ เนี่ยสามนาฬิกานี่จะชัดมาก นะครับ รอยตัดอ่าแล้วก็ตรง ตรงห้านาฬิกาอีกจุดหนึ่งนะครับห้านาฬิกา นะครับเป็นรอยตัดที่ชัดสามขีด รอยตัดตรงห้านาฬิกานะครับ ตรงห้านาฬิกาเนี่ยชัดเลยนะ ตรงห้านาฬิกาชัดเลย แล้วก็ด้าน เก้านาฬิกานะครับ เก้านาฬิกาก็จะเป็น บั้งเยอะเลยนะครับเก้านาฬิกา เห็นไหมครับรอยตัดจะไม่เท่ากันนะครับ ฉีกไม่เท่ากัน แล้วก็ตรงคอหูเหรียญ ด้านซ้ายมือ นะครับของเราหรือขวามือของเหรียญ ก็จะเป็นรอยบั้งๆชัดเลยนะครับ นี้ก็ดูไม่ยากนะครับเหรียญนี้ นะครับ ก็เส้นสายเยอะทีเดียวนะครับเหรียญนี้ ก็ถือเป็นเหรียญที่ราคาไม่ไม่สูงนะครับหลักไม่เกินน่าไม่จะไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ เป็นเหรียญที่ น่าเก็บไว้สะสมนะครับ ถ้าเหรียญหลวงปู่โต๊ะที่วัดประดู่ฉิมพีเนี่ยราคาก็หลักหมื่นขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้ก็แนะนำ ชุดหลวงปู่โต๊ะ ชุดราคาไม่สูงนะครับ เพื่อนๆสามารถ เป็นแนวทางเช่าหาต่อไปได้นะครับหรือว่าถ้ามีอยู่แล้วก็เก็บสะสมไว้ให้ดีนะครับเป็นของหลวงปู่โต๊ะ ที่วงการนิยม ยอมรับนะครับ วันนี้บุญสามวาก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมและกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบพระคุณครับสวัสดีครับ